ประวัติ ก้องห้วยไร่ ผู้ชายที่เคยเกลียดคำว่าค่ายเพลงมากที่สุด แต่สุดท้ายกลับยอมเดินเข้าสู่ระบบที่ตัวเองเคยหนี คลิปนี้มีคำตอบ ในวงการเพลงไทย ชื่อของก้องห้วยไร่ไม่ใช่แค่นักร้อง แต่คือปรากฏการณ์ เขาเป็นศิลปินไม่กี่คนในประเทศนี้ ที่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งค่ายเพลง และประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย แต่คำถามคือ ทำไมผู้ชายที่เคยเกลียดคำว่าผูกมัดที่สุด ถึงยอมเซ็นสัญญาเข้าค่ายเพลง ในวันที่เขาประสบความสำเร็จที่สุดแล้ว จุดเริ่มต้นของผู้ชายบ้านๆจากห้วยไร่ ก้องห้วยไร่ ไม่ได้เริ่มต้นจากเวทีใหญ่ ไม่ได้มีค่ายหนุน ไม่ได้มีโปรดิวเซอร์ดังปั้น เขาเริ่มจากคนธรรมดาที่มีหัวใจรักเสียงเพลง และใช้เพลงเป็นที่ระบายชีวิต เพลงของก้องไม่สวยหรู ไม่ประดิษฐ์ แต่จริงๆ จนคนฟังรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องของตัวเอง ศิลปินที่ไม่เชื่อในระบบค่ายเพลงในช่วงแรกของเส้นทาง ก้องห้วยไร่ แสดงจุดยืนชัดเจนมากว่า ไม่อยากเข้าค่าย ไม่อยากถูกผูกมัด ไม่อยากให้ใครมาควบคุมชีวิต เขาเคยพูดหลายครั้งว่าค่ายเพลงคือกรอบ คือสัญญา คือสิ่งที่ทำให้ศิลปินไม่เป็นอิสระ และเขาเลือกพิสูจน์ว่าไม่ต้องมีค่ายก็ประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จที่ไม่มีใครมองข้าม เมื่อเพลงของก้องเริ่มถูกปล่อยออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยอดวิวทะลุหลักร้อยล้านแทบทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เขาแต่งหรือเพลงที่เขาร้อง ล้วนแตะระดับที่ศิลปินทั้งประเทศใฝ่ฝัน 100 ล้านวิว 200 ล้านวิว และยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บน YouTube เขาคือเบอร์ต้น บน Facebook คลิปของเขาถูกแชร์เป็นล้าน บน TikTok เพลงของเขาถูกใช้เป็นเสียงประกอบนับไม่ถ้วน เขาไม่ใช่แค่ดัง แต่คือดังทุกแพลตฟอร์ม ชีวิตจริงของซูเปอร์สตาร์บ้านๆ ภาพที่แฟนเพลงเห็นจนชินตา คือก้องห้วยไร่บนเวทีคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตาม แฟนๆ จะเอา ของกิน ของใช้ ผัก ผลไม้ ของพื้นบ้านมามอบให้เขาเสมอ เพราะเขาไม่เคยทำตัวเป็นดารา เขายังคงเป็นก้องคนเดิม และด้วยชื่อเสียงระดับนี้ เขารวยมากพอถึงขั้นสามารถจัดงาน festival เองได้ มีทีม มีระบบ มีเงิน มีอำนาจต่อรอง พูดง่ายๆ คือ เขาไม่จำเป็นต้องเข้าค่ายอีกแล้ว แล้วทำไมเขาถึงเข้าค่าย คำตอบนี้ก้องห้วยไร่เคยพูดกับนักข่าวไว้ชัดเจนว่า ผมประสบความสำเร็จมามากแล้ว จนไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอีก เมื่อยอดวิวไม่ใช่คำตอบ เมื่อเงินไม่ใช่เป้าหมาย เขาเริ่มถามตัวเองว่า แล้วชีวิตต่อจากนี้จะเดินไปทางไหน
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ครับ มันผมเป็นแก้วที่ผมอยู่อะแท่งที่ผมอยู่อะพี่โอมเล่าผมฟังว่าแท่งที่ผมอยู่อะ มันเต็มแล้วอะ คือผมไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ตัวเองในวงการลูกทุ่งแล้วอะครับ คือถ้า
ก็เลยมาทางตลกซะเลย
ก็เลยมาตลก
ตลกก็ไม่ต้องพิสูจน์แล้วตอนนี้ เต็มไปสองแท่งแล้ว
มันเต็มจริงๆนะครับคือถ้าจะมองในมุมของโอเคอาจจะไม่ใช่รายได้ รางวัลอะ รางวัลจน อันนี้พูดไม่ได้แบบไม่ได้พูดข่มหรือว่าพูดแบบว่าเหมือนชูตัวเองนะครับมันได้มา
ความสำเร็จในที่ใหม่ ก้องบอกว่าเขาอยากประสบความสำเร็จในที่ที่ใหม่ ไม่ใช่แค่ตัวเลข ไม่ใช่แค่ชื่อเสียง แต่คือประสบการณ์ใหม่ในชีวิต อยากเจอทีมใหม่ ระบบใหม่ และเรื่องราวดีๆ บนเส้นทางที่ไม่เคยเดิน ผู้ชายคนเดียวที่ทำให้เขายอม และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด คนคนนั้นคือโอม ปัณฑพลประสานราชกิจ โอม Cocktail ก้องห้วยไร่ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า เขาเห็นความเก่งของโอม เห็นวิสัยทัศน์ เห็นความเป็นผู้นำ และเห็นความจริงใจ ผู้ชายคนนี้เก่งจริง จนผมยอมรับในฝีมือ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้ชายที่เคยเกลียดคำว่าผูกมัด ยอมก้าวเข้าสู่ค่าย GeneLab ไม่ใช่เพราะเงิน ไม่ใช่เพราะสัญญา แต่เพราะคน จากคนที่หนีระบบ คนที่เลือกเดินเข้าไปเอง การเข้าค่ายของก้องห้วยไร่ไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือการเลือก เลือกเติบโต เลือกเรียนรู้ และเลือกท้าทายตัวเองอีกครั้ง ในวันที่เขามีทุกอย่างแล้ว เขากลับเลือกเริ่มต้นใหม่ บทสรุป ก้องห้วยไร่ไม่ใช่แค่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แต่คือผู้ชายคนหนึ่งที่กล้ายอมรับว่าความสำเร็จแบบเดิมอาจไม่ใช่คำตอบของชีวิตเสมอไป และบางครั้งการยอมก้าวเข้าสู่สิ่งที่เราเคยเกลียด อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ดีที่สุดในชีวิต
สนใจมากเพราะคุณก้องเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นทำงานกับค่ายเพลงอย่างจริงจังนะฮะคาดหวังอะไรฮะทำไมจึงอยากมีค่ายเพลงทำไมต้องเป็น GeneLab คาดหวังอะไร
ผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เคยทำกับข้าวกินเองนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งที่เราไม่อยากทำกับข้าวแล้วเราจะออกไปข้างนอกไปหากินของดีๆซึ่งที่บ้านเราไม่มี ครับก็เลยเข้าค่ายกับพี่โอมครับ
ครับคือพี่โอมทำกับข้าวเก่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
จบแล้วใช่ครับ
ซึ่งก็มีวันที่ผมไม่ได้อยากทำกับข้าว ครับ
ก็เลยชวนกันไปกินร้านอื่น
เอาจริงอันนี้มันน่าสงสัยฮะเพราะคือก้องประสบความสำเร็จมากในฐานะของศิลปินอินดี้คุณไม่ใช่สำเร็จธรรมดานะคือคุณมี
ครับ
music festival เป็นของตัวเองแล้วอะใช่ไหมฮะห้วยไร่อีรีน่าใช่ไหมชื่อถูกใช่ไหมฮะ
ครับไม่ได้ลีน่า Music Fest ครับ
Music Fest เนี่ยนะครับกำลังจะมีครั้งที่3 ปีหน้านะฮะ
ครั้งที่ 3
แล้วยังจะมาเข้าค่ายเพลงทำไม อันนี้ถามซีเรียส
ผมเป็น น้องของเฮียโน้ตอุดม แล้วผู้ชายคนนี้เขาจะชอบมีทัศนคติดีๆบอกให้ผมได้รู้เสมอว่าถ้าวันหนึ่ง เราอยากจะเก่งกว่าเดิมเราต้องไปหาคนที่เก่งกว่า แค่นั้นเองครับไปหาคนที่เก่งกว่าเพราะว่า เราไม่สามารถทำอะไรเองได้ทุกอย่าง ครับ
ไม่มีอะไรฮะมีคนมาถือป้าย save เทนฮากอยู่ข้างหน้า
อย่ามาพูดกับเด็กเชลซีอย่างนี้ครับ
แต่ผมก็เด็กสเปอร์ซะด้วย
พวกแฟนแมนยูทั้งหลายพวกมึง save ตัวเองจากแฟนลิเวอร์พูลก่อนช่วงนี้นะครับ
ผมโคพาวเวอร์ครับ
โอเคโทษทีที่รบกวนฮะ
ครับผมยินดีครับ
เรา save เทนฮากกันต่อไป
ก็ คือเราหมดไฟแล้วครับคือเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเรามีหมดแล้วอาจจะไม่ได้เยอะประสบความสำเร็จก็มีแล้ว เงินก็พอจะมีแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่มีก็คือ โลกใบใหม่ ผมชอบใช่ครับโลกใบใหม่เลย
หมายถึงโลกใบที่สองอะเหรอ
โลกใบไม่ครับ
ใจเย็น
ใช่ครับ เหมือนผมเป็นแก้วที่ผมอยู่อะแท่งที่ผมอยู่อะพี่โอมเล่าผมฟังว่าแท่งที่ผมอยู่อะ มันเต็มแล้วอะ คือผมไม่มีอะไรต้องไปพิสูจน์ตัวเองในวงการลูกทุ่งแล้วอะครับ คือถ้า
ก็เลยมาทางตลกซะเลย
ก็เลยมาตลก
ตลกก็ไม่ต้องพิสูจน์แล้วตอนนี้ เต็มไปสองแข้งแล้ว
มันเต็มจริงๆนะครับคือถ้าจะมองในมุมของโอเคอาจจะไม่ใช่รายได้ รางวัลอะ รางวัลจน อันนี้พูดไม่ได้แบบไม่ได้พูดข่มหรือว่าพูดแบบว่าเหมือนชูตัวเองนะครับ มันได้มาหมดแล้ว แล้วจนได้ประกาศว่าถ้ามีรางวัลที่จะมอบให้คนลูกทุ่งอ่ะให้คนอื่นเถอะ คือเพราะว่ารางวัลมันสร้างกำลังใจผมอ่ะ กำลังใจมันล้นไปหมดแล้วมันไม่รู้จะล้นยังไงให้คนอื่นเถอะประมาณนั้น แล้วทีเนี้ย เราคิดว่าเราอยากจะอยู่ต่อในวงการเนี้ยแต่ไม่ได้อยากอยู่แบบเดิมอะครับป๋าไม่อยากอยู่แบบเดิมแล้วก็อยากเก่งขึ้นก็เลยต้องมาหาคนที่เก่งกว่า นั่นคือการตัดสินใจที่อยากเข้าค่ายแล้วก็สิ่งหนึ่ง ที่มันผูกติดตัวกับคนยุค 90 ยุคผมอะ แกรมมี่ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เสมอในคำวงการเพลงครับ ทุกคนอยากอยู่ครับ ผมอยากอยู่ ผมอยากอยู่ผมอยากอยู่คนไหนอยากออกคนนอกอยากเข้าไม่รู้นะ
เอาเป็นว่าก้องเป็นตัวแทนของคนที่อยากอยู่
อยากอยู่ผมเป็นตัวแทนของคนที่อยากอยู่
อาจจะมีคนที่ไม่อยากอยู่ซึ่งเขาก็จะไม่มาอยู่ไงเราเลยไม่ได้เจอเขา
ถ้าใครติดตามจะเห็นนะครับว่าผมนั่งรถไปส่ง เพราะว่าผมไม่รู้ demo ไปขายที่ตึก นั่งจากหน้าราม136
ครับ
ไปเอาเพลงใส่ว่าซีบอทีมกันไปขายเขาบอกว่า demo อยู่ไหน ผมบอก
คุณเดินมาคุยกับยามที่ตึกเลยฮะ
ใช่ครับไปถึงข้างหน้าบอกว่าจะ
ตรง reception นั่นเลยโอเคฮะแล้วไงฮะ
เอาเพลงมาส่งครับ แล้วเขาบอกว่าประมาณถามหา demo แหละผมว่าเดี๋ยวผมจะไปดีดให้ฟังเพราะว่าผมไม่รู้ว่า demo ต้องทำยังไงอะไรยังไงตอนนั้น เขาบอกว่าไม่มีใครมีเวลาฟังคุณหรอก ก็หอบความผิดหวังกลับ จนครั้งหนึ่ง มีคนรู้จักกับเพลงไสว่าไสว่าซิบอทิมกัน เสร็จปั๊บ ตึกเรียก ไปหาทั้งที่ตัวเองอยากจะไปนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าจะมีโน่นมีนี่มีนั่นมีนั่นแผนงานต่างๆที่จะสร้างกันในตรงนั้นเรารู้สึกว่าเดินมาสักขนาดนี้แล้ว ขอพิสูจน์ตัวเองสักหน่อยดีกว่า ขอพิสูจน์ตัวเองสักหน่อยดีกว่าก็พิสูจน์ตัวเองมา10 ปีครับจากอายุ29ตอนนี้ก็37 38ละ ก็เลยพอเนี้ยพอพิสูจน์ตัวเองมาจนมันถึงทางตันแล้วไปต่อไม่ได้แล้วหมดไฟ feel ประมาณว่าทำกับข้าวกินเอง จนเบื่อแล้ว ก็เลยทำกับข้าวให้กินนะครับพี่โอม
ฟังดูก็คือคุณต้องการเดินมาเข้ามหาลัย เหมือนจบ ผมจริงเรียนจบแล้วที่อาจจะมาเอาปริญญาโทด้วยซ้ำไป
เรียนจบอยากได้ปริญญาใบที่
ผมก็ขอแบบแก้ไว้คำหนึ่งมันเขาไม่ใช่ว่าเขามาหาคนที่เก่งกว่า ผมว่ากล้องกำลังมาหา เหมือนก้องอาจจะเรียนปริญญาตรีซ้ำก็ได้ครับ แต่เปลี่ยนสาขาที่เรียนใช่ใช่ครับ
อยากเรียนอีกคณะหนึ่ง อยากได้ปริญญาใบที่สอง
รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NEWSUniverseTV ฝากถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง NEWSUniverseTV ของเราทะลุ 100,000 subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร